ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน คือตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2567 ชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ ในระยะปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของคุณได้รับอิทธิพลโดยตรงจากดาวพระศุกร์ค่ะ เนื่องจากดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 9 พฤศจิกายน ทำการยกย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู การมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งด้วยนะคะ เป็นมหาจักร ดาวพระศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะทำการโคจรยกย้ายมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ดาวลาภะเป็นมหาจักรแล้วก็โคจรมาทับลัคนาราศีเกิด เป็นช่วงที่ชาวธนูจะได้ลาภก้อนใหญ่ค่ะ จะมีความสำเร็จทางด้านการเงินการทองเกิดขึ้นอย่างชัดเจน แต่กว่าจะได้มามันต้องเหนื่อยหน่อย มันต้องลงทุนกันสักหน่อย มันต้องใช้ความคิดเยอะหน่อย ต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อย มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะสำหรับชาวธนูต้องบอกไว้ก่อน แต่พอได้มาแล้วมันจะทำให้คุณใจชื้นใจฟูขึ้นมาได้มากเลยทีเดียว ดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม เป็นดาวที่เกี่ยวข้องเสน่ห์นะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเพศหญิง เพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจกิจการที่เกี่ยวข้องกับเครื่องอุปโภคบริโภค ความสวยความงาม คลินิกเสริมความงาม เสื้อผ้าหน้าผม เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ จะมีมุมที่ดีอย่างมาก ชาวลัคนาราศีธนูคะ จังหวะนี้เป็นช่วงที่กอบโกยนะ ถ้าตามสุภาษิตโบราณเขาก็จะกล่าวเอาไว้ว่าช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักระยะนี้อะไรดีๆเข้ามาให้คว้าเอาไว้ก่อน แต่ไม่ใช่คว้าแบบ หูตามืดมัวนะคะ โดยที่ไม่มองเหตุผลไม่ดูถึงหลักความถูกต้องเลยแบบนั้นก็ไม่ใช่ อะไรที่ดีๆให้รีบคว้าไว้ โอกาสดีๆใดเข้ามาก็ขอให้รีบรับไว้ ชาวลัคนาราศีธนูดาวพระศุกร์ดวงนี้ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ เมื่อดาวอริเข้ามาทับเนื้อทับตัวคุณจะไม่ได้เจองานง่ายค่ะ จะเจองานค่อนข้างยากมีระหว่างทางที่เกิดอุปสรรคเกิดปัญหาได้บ้างก็ขอให้คุณใจเย็นๆ และชาวธนูคะ ข้อดีของคุณอีกประการหนึ่งก็คือ ดาวพระศุกร์ดวงนี้ที่โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดนั้น ได้โคจรมาอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระพฤหัส และในขณะนี้เองดาวพระพฤหัสบดีก็โคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ซึ่งถือว่าเป็นการโคจรอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์ตามหลักโหราศาสตร์ก็จะถือว่าเป็นดาวที่ได้สลับเรือนสลับบ้านกัน เขาเรียกว่าเกษตรสลับเรือน ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่ทรัพย์คู่ปัญญา ชาวลัคนาราศีธนูจะสามารถใช้ทรัพย์ใช้ปัญญาในการหาเงินหาทองในการสร้างความรู้พูนผลให้กับตัวเองในการสร้างอนาคตสร้างธุรกิจ ในการได้มาในสิ่งที่คุณต้องการเป็นช่วงจังหวะที่ดีอย่างมากนะสำหรับชาวธนูในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีธนูแม้ว่าดาวพระพฤหัสนะคะที่โคจรมาสถิตอยู่ในราศีพฤษภอยู่ในเรือนอริ มันก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้วค่ะกับอุปสรรคปัญหาที่สมัยได้บอกไปเพราะดาวอริก็ทับเนื้อทับตัว คุณเจอกับอุปสรรคเจอกับความล่าช้าเจอกับความขัดแย้งเจอกับเรื่องราวของคดีความความยุ่งเหยิงความเครียดความวิตกกังวล แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณจะต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองสักหน่อยเพราะช่วงนี้มันมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายดาวอริมาทับเนื้อทับตัวอาจจะมีเรื่องของโรคเก่าๆกลับมากำเริบ หรืออาการเก่าๆที่เคยเป็นกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง ก็พยายามดูแลในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อย่าพยายามใช้เงินจนเกินตัวอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มันมีโอกาสที่จะเป็นหนี้เป็นสินได้ง่ายสำหรับชาวธนูบางคนนะคะ ดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาจักรเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วค่ะว่าคุณจะต้องเหนื่อยก่อนลงทุนก่อนพยายามก่อนออกแรงก่อน ทุ่มเททุ่มกำลังทุ่มใจไปก่อนแล้วผลลัพธ์หรือความสำเร็จจะตามมาในภายหลังขอให้ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ใจเย็นๆอดทนต่อทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะอย่าให้อะไรมาทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวได้ง่ายๆดาวอีกดวงหนึ่งค่ะ ที่มีความสำคัญต่อชาวธนูก็คือดาวพระอาทิตย์ขณะนี้ดาวพระอาทิตย์ยังสถิตอยู่ที่ราศีตุลอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแต่ดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจนั่นก็หมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภได้ผลอย่างชัดเจนแต่อาจจะได้มาดีที่มันไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรแต่อย่างน้อยก็ได้มาทำให้เราใจชื้นใจฟู และเป็นช่วงที่คุณจะมีชื่อเสียงมีลาภยศเกียรติยศมีความสำเร็จมีคน ชื่นชอบมีคนสนับสนุนมีคนให้การช่วยเหลือ โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะชาวธนู ในระยะนี้หลีกเลี่ยงการปะทะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นนิจอ่อนแรงอ่อนกำลังแบบนี้หลีกเลี่ยงการทำอะไรในสิ่งที่มันผิดกฎหมายสิ่งสีเทานะไม่เช่นนั้นมันจะถูกเล่นงานได้ง่ายๆหรือว่าการกระทำของคุณถ้ามันไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายแล้วคนอื่นจะจ้องจับผิดและเพ่งเล็งคุณจนทำให้คุณเดือดร้อนได้ง่ายนั่นเองดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระอังคารค่ะดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีธนูปัจจุบันนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา การที่ดาววินาศคือดาวร้ายโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะคือเรือนร้าย ร้ายเจอร้ายกลายเป็นดีนะคะวินาศหมายถึงพังหมายถึงถล่มหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงเรื่องที่คาดไม่ถึง ถ้าเป็นในมุมลบนะก็จะความหมายประมาณนี้ แล้วโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะเรือนของการสูญสิ้นจากลาจากไกล สิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็จะออกจากตัวคุณไป คุณก็จะห่างไกลจากสิ่งสิ่งนั้น จะคงเหลือไว้แค่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นสิริมงคล มันเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธนู เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะที่ดาวพระอังคารสถิตอยู่ในเรือนมรณะ แต่ดาวพระอังคารก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวารลูกน้อง ปุตตะหมายถึงการกระตือรือร้น หมายถึงไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ปุตตะหมายถึงการริเริ่มสิ่งใหม่ เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะช่วงนี้ยังไม่ควรที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ ชาวธนูต้องพยายามประคับประคองสิ่งที่ตัวคุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดก่อน ยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ใครอยากย้ายงานใหม่ช่วงนี้สมัยไม่แนะนำ ให้พยายามอยู่ที่เดิมก่อนอดทนก่อนรอจังหวะ ดาวพระอังคารโคจรวิปริตอยู่ในเรือนมรณะยาวนานไปจนถึงช่วงเดือนเมษายน ปี 2568 จะเปลี่ยนแปลงก็ขอให้เปลี่ยนแปลงในช่วงนั้น ช่วงเมษายนนับว่าช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือค่อยเปลี่ยนแปลงค่อยมีการปรับเปลี่ยน อันนี้ก็จะดีกว่านะคะ ถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนลูกน้องเปลี่ยน งานใหม่นะคะ หรือว่าจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยช่วงนี้ยังไม่แนะนำ นะ ชาวธนูอดทนสักนิดหนึ่ง และในระยะนี้ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกับลูกน้องบริวารนะคะ ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว หรือมีเรื่องต้องเสียเงินไปกับคนที่อายุน้อยกว่า อย่างเช่นลูกหลาน บริวารหรือสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะต้องห่างไกลจากไกลจากลาสูญเสีย จากเป็นจากตายก็ว่ากันไป นะ ชาวธนูก็ต้องพยายามระมัดระวังแล้วก็รอบคอบในเรื่องนี้ให้มากนะคะ ดาวพระเกตเองก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกค่ะ อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา หมั่นทำบุญทำทานหมั่นทำความดีนะคะ อย่าละเลย สิ่งที่คุณควรประพฤติปฏิบัติ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่เช่นนั้นความเดือดร้อนหรือว่าปัญหาต่างๆ มันจะลุกลามจากเล็กกลายเป็นใหญ่ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ